สวัสดีครับพบกับรายการคณินทีวีนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ part Minecraft Survival part ที่ 9 นะครับ ได้ทำที่ enchant ไปนิดนึงแล้วนะครับ
นะครับไอรอนได้แล้วครับ
ยังรวยไม่พอ
คนตั้งนานแล้ว ผมยังไม่พอเลยครับต้องมือทิ้งเลยฮะ
<laughs> ก็ได้ ถ้ารวยพอแล้วครับครับชุดเพชรใส่เลยไหมล่ะ
เอาล่ะ
ไม่เอา
ไม่กล้า
iron ต้องใช้เยอะแค่ไหนวะชุด iron
ใช้25 อัน
หนูมีแค่18อันเอง
แล้วก็จะมาตามหาหมู่บ้าน NPC ด้วยนะ part นี้
โอ้โหตายแล้วพี่บอส
ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า part นี้ part หน้าไง
ใครจะไปรู้
มีเก็บไปซ่อม เพราะแม่งจะพังแล้ว
ไป Nether กันไหม
ไปทำไมไปให้ตายครับ
ไปหาอาน จะได้ไปหาม้าขี่กัน จะได้หาหมู่บ้าน NPC อย่างง่ายๆไง เอาไหม
อยากได้สปาวเจอบ้านมากกว่าตอนนี้
ก็ไปค่ะ
ไม่ข่าวไม่เสร็จ
เสร็จแล้วฆ่าได้เลย
เดี๋ยวมาครับแป๊บนึง
ไปไหน พี่บอสช่วยกันขุดทิ้งหน่อยดิ
ไปทางไหนฮะ
ลงทางนั้นได้เลยมาช่วยกันขุดก่อนช่วยกันขุดก่อน
ไม่วาง
อย่างนี้นะ
อย่างนี้ยังไงอะ
อย่างนั้นเลยอ่ะโดนเนี่ย นี่ แล้วก็นี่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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้ แล้วก็นี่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 ค่ะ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 
เดี๋ยวนี้
รอไปเรื่อยๆนะ ใครจะรู้มันเกิดต้นไหน
เราจะไม่เอาโอ้ยชันมาไว้ข้างหลังหรอ
ใครจะไปรู้ พี่บอสเก็บอันนั้นมาให้เลย ย้ายออกมาไว้ข้างล่างเลยเหรอ ก็ได้
ไม่หมด
เดี๋ยวเราค่อยทำสองที่แม่งเลย
ใช่ ผมชอบคุณออกเนี่ย
ขุดอะไรออก เออขุดออกเลย
เราจะไปทำไมครับตอนนี้
ว่าจะไปหาอัน มีแล้วอันหนึ่ง
ผมจะไปเหมืองไปหานะครับ
โอ้ตายแล้ว
ไปเปิดหีบเปิดเจอชิโน่
โอเคงั้นเราไปด้วยกัน
ไฟแช็กเผา ไม่เอาไฟแช็กเผา
เผาเองตัด จะลงเหมืองใช่ไหมสรุป
นะครับ
โอเค ต้องหา อาหารไม่มีกิน
แล้วก็สอนวิธีหาสิ่งที่สติไฟนะฮะง่าย
อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับ
ๆจริงนะ
จริงครับณจุดนี้แล้ว
ผมจะลงเหมืองทางเดิมนะครับ
เฮ้ยรอก่อนดิไปด้วยกัน เราจะไปตายด้วยก่อน
จริงบอก
จริงบอ
ที่แล้วเนี่ยครับที่รู้สึก
ไม่ต้องอัพหรอก
ไม่อัพหาหรอก
ถ้าแอนตี้ไวรัสมันทำให้คอมเอ้ยไอ้นั้นใบดูนี่หว่าพี่
ไว้ที่นี่
สำหรับคอมใครที่มีใบดูนะผมแนะนำนะอย่าเก็บไว้
ทิ้งซะครับ
โอเคนะครับ ก็เสียงรบกวนอาจจะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆเนื่องจากผมไม่ได้อยู่คนเดียว
ผมอยู่คนเดียว อยู่กับมันเนี่ยฮะ
โอเคครับ โอเคครับ ต่อ
ปล่อยแม่ปล่อย
ผมคณินทีวีครับขอให้ไปซื้อของ stick อยู่ไหนวะ stick
อัดเลย
ฮะ
อัดยังครับ
อัดตั้งนานแล้ว
นะฮะ
อ๋อ
เหมืองนี่มัน ผมจะไปหาหมู่บ้านเซียฮะ
อย่าพึ่งนี้รีบเนี่ยเราอะ
เออผมเผาเนื้อไว้เนี่ยในหีบไม่ใช่
อายอายอยอจุบดี
ผมจะนั่งทำปั๊มแล้วนะ
จุโบ
ไม่ปั๊มมันคงไม่รอดแน่
ปั๊มอะไร
ๆหิน ไม่ใช่ไม่ผิด
เลเวล โอเค
ตอนนี้เขาก็ขออยาก ไม่เจอกันหน่อยกันนะฮะโอเค
นี่บอสทางเข้าไปแล้วเหรอ เจลาน
คลิปนี้คิดว่าจะอาจจะหายไปนานก็ได้ผมไม่ค่อยจะเล่นแล้วทีนี้ งานที่เล่นครั้ง
โอเคโอเค ทำไมอ่ะ
เล่นกูเกิลครับ
ฮะ
แม่
อะไรนะ
ป้าพี่ก็นั่งเล่นกูเกิล
ซิงเกิลอ๋อ เออช่วงนี้ผม อาจจะติด Free Fire นิดหน่อยนะครับ
ไม่มีแต่ติดนานเลย ไม่นั่งเล่นซิงเกิลจนเจอเพชรเกือบชุดแล้วนะฮะ นั่งเล่นตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
อะไรเนี่ย อะไร ยังไม่ตาย พี่บอกว่าทำอะไรเนี่ยฉันยังไม่ตายนะโย
มึงเห็นแล้วเหรอ
เออ
ไปทำอะไร
พี่วอสเลยอ่ะ
พี่ทำไมพี่หน้าตาดีเหรอผมไม่ต้องชม
เออ
พี่รู้ตัวอยู่แล้วไอ้น้อง
คือไปสำรวจสักหน่อยดีกว่าข้างบนมันคืออะไร
นะบอกให้ตัดไม้ให้หมดไม่ก็ไม่ตัดนะฮะ ผมว่านะเพชรมันมีอยู่แน่นอนอ่ะ นี่อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะลงเหมืองคลิปอาจจะไปทำ
อย่างอื่น
ตั้งแต่เหมืองมันก็น่าเบื่อ
นะไม่ยอมใจใครเลย
นะฮะ
ก็อาจจะมีช่วงที่ผมเล่นเองมั่งนะครับ
มันไม่ได้เองอะเดี๋ยวนี้มันอาจจะเล่นเองอุ้ย เหมืองใหม่ครับอ๋อน่าจะลงนานเดี๋ยวนะฮะผมขอถอนคำพูดนะฮะ
พี่บอสเจอเหมืองใหม่แล้ว
มันเป็นทางที่หมายังไม่ได้มานะ
หมาบอส
ใครมึงมาถึงใคร
หมายถึงหมาบอส
มาไหม
ไม่รู้ที่ชื่อบอส
จากหมาเฟียวไหมฮะ
ไม่รู้จัก
หมาคานินทีวีฮะ หมาตรงนี้มันโคตรดุเลย
ป้าป้าป้า
เจอคนแก่กัดแบบ
เจอหมาที่เตะ
อุ้ยเจอเพชรอีกแล้วเป็นอะไรที่
วู
สุดยอดไปเลยนะฮะถ้าผมไม่ขุดก็ได้
้ จิมบุตี้
ให้ผมขุดไหมครับ
พูดสิครับ
ที่เห็นเพชรเยอะๆอย่างนี้ไม่ได้เสกจริงๆนะครับ ผมนี่คือนะ จบจากการหาเพชรไมค์ครับครับ
เรีย
หาเพชรแรก
น เรียนนานนะ
โอ้ ตกใจหมดนะฮะ
มีกล่องเยอะมันไม่ดีอย่างนี้นี่เอง
คนเล่นไมค์ครับเป็นเพชรไม่ใช่เรื่องง่ายครับไม่ใช่เรื่องยากเลยนะฮะ สำหรับผมนะ
นี่ไงกว่าจะหาไม้เจอ
คุณลองกลับไปดู part เก่าๆดีที่มันไอ้คันทีวีมันไปเจอเพชรมันอย่างเงี้ยนะมันสั่งขี้มุกนะ มันดีใจตรงไหนวะแค่เจอเพชรไม่กี่เม็ดนะฮะ สำหรับคนที่เล่นอาจจะโคตรดีใจก็ได้อาจจะไปรู้นะฮะ
ก็เจอกองแรกเนาะเอาอะไรมาก
โอ้โหกูเจอหลายกองละ
อย่าดิ
ขี้
ขี้แตก
หมา
ไป ลงก่อนเลยนะ
ลงอะไร
ลงเหมืองสิครับ
ลงก่อนมีครับ
ฮะ
คุณเดินมาตามเรวีเนี่ยมันจะมีเหมือนอีหลอกมา ผมลงมาอย่างไม้แตกนะยังไม่เจอหาที
ไม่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 คนคนละที่กันเจอเหมืองเจอเหมืองในบ้าน
อุ้ยเจอเพชรแล้วครับ คุณมาขุดเพชรครับเดี๋ยวพี่จะไปรับนอก
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยอันนี้จะให้ขุดนะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่อ้าวตันโอ้โหหวังอย่างดีเลยนะเนี่ย
มาขุดเพชรมากลับบ้านนะลงเรวีนเลยฮะผมจะให้คุณมาขุดเพชรอีกนิดนะครับ
ไม่เอา
ไม่เอางั้นกูปล่อยไว้กันไม่มาขุดฮะ
เออได้ไปไปไป
มาครับเรวินครับเดี๋ยวผมไปรับข้างหน้า
กลางไปวิ่งอยู่วิ่งวิ่งวิ่ง ว้า
ได้เอาเนื้อมาไหมได้เอาเนื้อ
ว ว้าวไม่ได้เอามา
โอ้หิวตายที่ไหน
กลับไปเอาก็ได้
ไม่ต้องพี่มีแบ่งอยู่โอ้ยฟัก
อยู่ไหน
ลงมาเลวินเนี่ย
โอเคเจอเนื้อละ เจอได้55อัน
เหลือไอ้นี่มันครึ่งหนึ่ง
มีเนื้ออยู่แล้ว28อัน
เนื้อวัว เหลือให้พี่ด้วยครึ่งหนึ่ง
โอเคได้
กูมีคนไปล่าไม่ใช้กู
แต่แนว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  ฆ่าได้นิดเดียวเองอย่าโม้ดิ
และ ผมเห็นชื่อแล้วครับ โอเคกำลังจะไปแป๊บ
ก็อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับ
จริงฮะ โดดลงมาดิมึงรอใครอะ
จริงครับ รอป๊าป๊ามารับ
นี่เนี่ย ไปไหนอะเหมืองนี่มา
ไหน
อย่าตาย อย่าวิ่งแทงดิ ไป อีกทางไหนน้อง
หล่น เกิดอาการแหลกเล็กน้อย
แอบไหน ไปไหนแล้ววะ ถ้าเหมือนไม่รู้นะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง พี่บอสอยู่ไหนครับ
เดิน
ผมมองไม่เห็นอยู่ไหน
ผมไม่เห็นอะไร ไปไหนมานี่ทางนี้ ว้าว
ขอนะครับ เดินไปสิ
อย่าตีนะ สามพบเองเนี่ย นี่ฮะ เชิญผูก
มีแค่2 เม็ด
ไว้ในตัวมันก็แล้วกัน นี่อีก4 เม็ดนะ
ไหน
แล้วที่โยนให้ไปตะเกียบ4 เม็ด
ไม่เห็นมีเลย
หรือ
ไอรอนเราก็ขุดนะครับ น่าจะคลิปอะไรดีคลิปนี้
ไดมอนด์แล้ว
เมียวไอมอนเยอะแล้ว
คราฟแผนที่นาฬิกาแล้วกัน ขึ้นไปคราฟแล้วไอ้ป่ะ
ไม่เลิกไม่เลิก
กูก็นั่งรอเมื่อไหร่จะทำยิปนี้สักทีวะ
<laughs>
เห็นว่าจะทำแล้วเนี่ย
ไม่ผมไม่ได้บอกคุณนะบอก
เหรอ
เออ
เห็นบอกว่าจะทำหลาย part แล้วนะ
คุณน่ะบอกผมไม่ได้บอกครับคุณบอก
มึงบอก
ราดน้ำดิ
ถังน้ำมี2 อันแล้วล่ะ
มีแล้ว
แล้วกูลงทำไมตั้ง2-3 อันมันวิ่งไหม เนี่ยถ้าเราตรงนี้อัด เปอร์เซ็นต์อาจเจอเพชรเนี่ยสูงเฉียดฟ้าทะลุแผ่นฟ้าขึ้นแผ่นดินตีลังกา
เพชรส่วนใหญ่ผมไม่ได้หานะครับ แต่ผมเป็นคนขุดค้นพบเจอเองกับมือ
อ๋อกูหาให้มึงขุดไง ได้ดู part 6มาฮะมีแขกรับเชิญฮะอยู่อาจจะมาช่วยหาเพชร นี่ฮะบอกครับจะช่วยหาเพชร ผมว่าจะมาทำ skeleton แบบ
แต่น่าจะเป็นแขกถาวรแล้ว
แขกเป็นคนไทยไม่ใช่แขกเปรี้ยว
อย่าดิ พอมันแขกแม่เป็นเด็กเสิร์ฟ
อุ้ย
พ่อไปไล่พอเป็นแขกแม่เป็นเด็กเสิร์ฟ
เป็นแขกเป็นแขก
เป็นแขกเป็นแขก
ไม่ใช่ครับเจอพี่ครับ
สกิล skeleton
พี่ single player ผมก็ไม่อะบอกให้เจอ skeleton อีกแล้ว
บอกทำไมมันไม่เกี่ยว
เหมือนกันเลยฮะ เจอคนไหนเลยฮะ
มันไม่เกี่ยว
ครับ เจออีกแล้วครับ
ขอขุดขอขุดขอขุด ไหน
มาเล่นไม่เจอ
เพชรกันหยัด
นี่นี่นี่
ดาวนี่ดาวเอ้ย skeleton โอ้เอ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปถอย ลงมาจากมุมนั้นนะ
เดี๋ยวผมมานะแป๊บนึง
ไปไหน
เหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนเดิมเลยเหรอ บอส เออเขาก็อาจจะเขียนบินอยู่นะฮะ บางทีเขาขายอะไรก็ไม่รู้ผมไม่เกี่ยว ขนมนมเนย
อ่านนั่นแหละ
พี่บอสไหนอะเพชร
กูไม่ขุดแล้ว ได้กี่
ไม่รู้
เฮ้ยตกไปนิดนึงอะไปเก็บที่
ไหน
หลัง เอ็มล่าสุดยัง
ขุดเอา หนู ฝากเพชรไว้พี่บอสหน่อย
นะอย่าลงลาวานะ เม็ดเดียว
อืม
เอาไปเถอะไอ้เนี่ย
ไม่เอามันเป็นของเหลือ
ของเหลือกูหา
อ่ะงั้นเอาไปเอาไป
ไม่ถึง ไอ้เมื่อไปบล็อกเนี่ย
มันดูมีเยอะนะ ผมรู้เหตุผลเขาเจอเพชรเยอะละ
ไหม
ไม่บอกบอกไปเดี๋ยวรู้
ยิ่งลาวาเยอะเพชรยิ่งจะตาม
ขุดทองขุดทองขุดทองมันไม่ดี
ตัดทอง ไอเนี้ยขุดบ่อย
หนูได้ทำ ไม้อะไรนะอะไรนิ่งๆนะจำชื่อไม่ได้
ไม่นิ่ง
นึกแป๊บ ต้องขออภัยนะอาจจะมีเสียงรบกวนนะ เสียงเข้าไมค์ไหม
ไม่เข้านี่ฮะ
โอเคงั้น ขอกราบ กราบทำไม พี่บอสอยู่ไหน มาให้หนูฆ่าสิพี่บอสเจอเหมืองใหม่
เออกูเห็นแล้ว กูเป็นคนค้นพบแล้ว
ไม่มันมีลาวาที่หนึ่งเลยนะ
เดี๋ยวไปหาอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ นี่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 
เจอแล้วเนี่ย
นี่นะมันมีทางเข้าไปนะ
นั่นแหละ
พี่บอสเดินเข้าไปข้างในยัง
ยังพี่เจอลองมา เฮ้ยพี่ว่าเจอของดีแล้วอะ ถ้ากูตายนะ
<laughs> กี่โดนอะไร
เป็นกูเนี่ยแยกสำรวจ น้ำหายเลย
ไม่เอาจะไม่แยกจากกัน แล้วไม่มีคนเก็บของให้
มันจะมา แยกผลงานผมแบบ
Skeleton เป็นคนที่ไม่ชอบ skeleton แล้วก็ creeper
ไม่เชื่อ กูเชื่อแล้ว อะไรวะ อ้าวเจอเพชรแล้วครับ ไม่ใช่เพชรเลยโอ้โหเจอเพชรแล้วครับ
แค่เจอเพชรทำไมต้องฮู้
นี่ผมไม่ได้เตรียมมาจริงๆนะเนี่ย เจอรัวเลย
ผมไม่รู้ครับผมไม่เกี่ยว
เอาเงียบเราจะเล่นแบบนี้เพราะเฉพาะเวลาเท่านั้นนะฮะ
ไม่อะแต่พี่เฟิร์สก็ชวนเล่นก่อนดิ
มันก็เล่นไม่เล่นไหมสรุป
ไม่เล่น
บอกให้เล่นล่วงหน้านิดนึง ได้ทำประตูบ้านอัตโนมัติด้วยนะฮะสำคัญ เห็นว่าก่อน เนี่ยชอบแย่งผลงานนี่แหละฮะ
ผมเจอผมเห็นก่อน
หรือ
<laughs>
เนี่ยแล้วบอกเห็นทุกอย่าง
Skeleton จอ บ้านใครเปิดทีวีอะ
งานพี่เอง ก็เรื่องปกติ เขาเปิดดังกัน เนี่ยพวกเบียดเบียนเลย ขุดโคไปแล้วเจอเชฟมานี่นะ โห
ที่บอสชอบลงที่ต่ำ
ไอรอน ใช่ครับชอบครับแม่งเพชรเยอะ
ต้องขึ้นที่สูงไว้ก่อน จะได้เจอทอง เอาทองมาเป็นชุดเกราะ
ทอง เดียวพัง
ใส่รถเท่เอาไง
แล้วทำไมใส่แล้วพังเลยนี่พี่เจอมายิงเชสยังไม่ได้เปิดครับเปิดเอา
เดี๋ยวให้พี่บอสเปิด
ไม่เปิดไม่เอา เปลี่ยนทางเปลี่ยนทิศเดี๋ยวนี้ ไม่มีใครที่รู้สึกข้างๆลาวาเลยเว้ยมันจะเจอเพชรไหมเนี่ย
มันอยากไม่พูด
มันไม่ขุดแค่นี้ก็ล้นลาแล้ว
นั้นลาเกิน ทำกินสี ทิ้งแล้วก็เดินหนี เอารถไฟมาด้วยเอาไว้นั่งเล่น
จริงบอก ไม่ปลอดภัยว่ะเดี๋ยวยังไม่ขุดดีกว่า ไม่ปลอดภัยคุณเรียกเท่าไหร่แล้วครับ
เดี๋ยวการาราราว
เรื่อง35ครับ
ที่จริงพันนี้ควรจะไปหาอันนั้นนะความจริง
หาแล้วว่าความจริงหาความจริงเหรอโอ้โหนะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
เฮ้ ขบวนการนักสืบเยาวชน
โบเคนเจอร์ที่
คนละเรื่องอะ
อันนี้ร่าเริงนะ
แจ่มใส คุณไปอยู่ไหน คุณไปอยู่ไหน อยู่ไหนบอกฉันที วับ
อยู่ไหนมาต้นไม้
ที่บอสข้างหลังมี skeleton
ปล่อยมันเถอะ
บอกมันปล่อย
แผนซ่อนเลน เอ๊ะโหไม่เจอพี่อีกครับ อะไรวะเนี่ย
อะไรไม่รู้
โคตรโคตรอะ อยู่บนหัวพี่อะเดินลงมาเด็กเจอเพชร
เดี๋ยวหนูขุดโคก่อนไม่มีโคใช้
เจอเม็ดเดียว แม่งเบื่อว่ะ part เนี้ยรู้ชื่อแล้ว part แม่งเบื่อว่ะ
น่าเบื่อ
เจอแต่เพชรไหน ชื่อ part เบื่อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอเอ็นช้า
ผมจะเล่าการที่เล่นไก่นี่ให้ฟัง นะฮะแม่ง ง่ายๆคือเล่นอยู่ดี hardcore มันมี skeleton นึกว่า enchant พวกนกบง knockback อย่างเงี้ยฮะไอ้แค่ enchant ยิงติดไฟมา ตายคู่เลยนะ hardcore
เคยอยากลองนะ ลองแล้วไม่คุ้ม ใช่ไหม
ใช่ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มกับการเปลืองแรมการเสียเวลาในการอัด เอ้ยไม่ได้เปลืองแรมดิเปลืองอะไรวะพี่บอส
เรื่องเวลานะฮะเสียเวลา
เออเปลืองเวลาเสียเวลา
อัดไปก็ตายเปล่า
อัดไปก็ตายเปล่า เรามาช่วยเธอแล้ว
ขึ้นบ้านเนี่ย
ขึ้นเลยเหรอ
หรือว่า
คนเจอเนี่ยยังสำรวจไม่หมดเลย
โอ้โหใหญ่ขนาดนี้ ชั่วโมงนี้ก็ไม่เสร็จ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่บอส กลับแล้วเหรอ เดี๋ยวขุดโคก่อน
อยู่ไหน โอ้ยชิต
แมวแมวแมว เคลียร์คุมดูหลังให้หน่อย
ขี้เกลือขึ้นด้วย ลูกครับลงครับ
ไดมอนด์
มีอ่ะ
อยู่ไหนอะอุ้ยสวยแล้ว บอกให้ดูหลังให้หน่อยก็ไม่เชื่อ เกือบไปแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยไปกัน หนักกว่าเคสอีก
ขึ้นยัง
ยัง
โดนตัวอะไรอะ
คีเปอร์
คาริเปอร์
พี่ว่าพี่จะเจอพี่รอบนึงละ
เธออยู่ไหน งั้นเดี๋ยวขึ้นก่อนเลยนะ
เฮ้ย อะไรวะบัก
ว่า อะไร พอเห็นชื่อพอดีก็เลยจะกระโดดลงมา ช่วยหาเพชร
ไม่ต้องช่วยแล้วเจอแล้วครับ เดี๋ยวเพิ่งขุดอะดูว่ามีกี่เม็ดหลบไป
ไม่ขุดไม่ขุด
ไหน
เจอแต่ทอง
ตอนนี้ก็หนอกแล้วนะ
ที่วัดไป enchant กัน
มันช้าอะไรวะ
enchant ให้ได้อันนั้น efficiency เอ้ย fortune มา fortune ไม่ผิด
ขึ้นบ้านดีกว่าเวลา
มีเด็ก
โอ้
วีชี
มาไกลมาไกลใช้ได้เนี่ย อยู่ใต้บ้านตัวเองด้วยโอเคขึ้นมาเลย
เอออยู่ใต้บ้านจริงด้วยพี่บอสพี่บอส เดี๋ยวปูนะอย่าพึ่งอย่าขึ้นแบบนั้นดิ
มันขึ้นยังไงอะ
ขุดไปขั้นบันไดขึ้นไปดิมันอยู่ใต้บ้านนะ
มันมีน้ำเลย ปิดอีกแล้ว เสียเวลาว่ะ บอกแล้วสไตล์การเล่นเราต่างกัน นี่ได้เพชร18เม็ดครับ สำหรับวันนี้
เอางั้นเดี๋ยวผมขุดทางขึ้นไปเลยนะ
ขุดอยู่ตรงไหนวะ
ที่ขุดแตกแล้ว
ขุดอยู่ตรงไหน
ขุดให้หน่อยที่ขุดแตก
มาครับเอาละ
เหล็กไม่มี เจอธนูด้วย
นี่มาเก็บ จะเอาปะล่ะ
เอ้าพี่บอสหนูครับของให้พี่บอสอะ
ดาบ เร็ว
เอาไป เคลียร์ด้วย ผมต้องการจะขึ้นไปให้ไวที่สุด
นี่เป็นพอ
ผมไม่ขึ้นเลย
ชีวิต มีแต่หมาเดินนำ
พี่บอสรู้ได้ไงข้างบนเป็นน้ำ
กด X ดูว่ารู้อะไรน้อง
ปักไฟดิ
กูให้สติ๊กมึงไปหมดแล้วอะ
อะไรอย่าดีสติ๊กมันตกอยู่
ไม่ได้เก็บ กูที่บ้านหมดยังอะ
จะหมดแล้ว
ไม่เป็นไร
เมื่อไหร่มันจะถึงวัน
135อยู่เลย
แค่นี้ก็มีหินใช้แล้ว
เยอะด้วย ใจถึงอย่างนี้ ทำไมคลิปนี้เราเจอเพชรกันเยอะจังวะ
ขุดโค้ดอะ
เนี่ยครับ ทุกทีเล่นไม่เจอขนาดนั้นหรอกผมมาเล่น เจอจนจะขี้แตกตายอยู่แล้วฮะ มาแล้วน้ำ ได้ปวดน้ำด้วยครับ
ขุดแล้ว อย่าพึ่งขุดต่ออย่าพึ่งขุดต่อ ขึ้นมาถึงยัง
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยทางขึ้นทางนี้
เก็บไปด้วย
เก็บแล้วก็ปลูกก่อน ได้เยอะแค่ไหน ปิวเลยนะ ผมขึ้นเลย ไม่ยืนเนี่ย
ผมนั่ง
ผมก็นั่ง เอาปลูกไม่ได้ คลิปนี้กี่นาทีละ
ไม่รู้จะจับเวลา
พอยัง
อีกสักนิดนึงแล้วกัน
อีกนิดนึงเนาะ
สัก5 นาทีนะ
อีก5 นาทีเอาจับเวลาครับ
อีก10 นะ5 นาที
อีก15 นาทีเอาตายแล้ว
รอว่ามันจะตัดเอาแล้วนะ
พอตัดเองเลยเหรอ ไม่ดีมาก
โอเคแล้วก็เก็บไดมอนด์โอ้
แล้วก็เอาแค่เอาของไปเผา เอาพัวไปเผา
เอ้ยลิขสิทธิ์เลย
มันกินแต่เรา